10 ประโยชน์ของหัวไชเท้าที่ดีต่อสุขภาพที่คุณอาจจะยังไม่รู้ หลายคนชอบทานหัวไชเท้าใช่ไหมคะ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ของหัวไชเท้ามีอะไรบ้าง หัวไชเท้าบอกเลยนะคะ สิ่งที่เราเคยได้ยินในชื่อว่าหัวผักกาดถือเป็นผักที่ถูกนำมาทำอาหารได้อย่างหลากหลาย อีกทั้งยังเป็นผักที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารให้อร่อย และก็มีความกลมกล่อมด้วย จึงไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นหัวไชเท้าเนี่ยอยู่ในน้ำซุปต่างๆ โดยเฉพาะร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวแทบจะไม่ขาดผักชนิดนี้เลย วันนี้เรามาดูเลยค่ะ ประโยชน์ของหัวไชเท้ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากหัวไชเท้าคือผักที่มีแคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์สูง ดังนั้นจึงทำให้เรารู้สึกอิ่มไวและอิ่มนาน นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยในกระบวนการขับถ่ายและก็ช่วยดีท็อกซ์ผนังกระเพาะอาหาร และลำไส้ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆได้อย่างดีขึ้น หัวไชเท้าช่วยลดน้ำหนัก อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วอย่างอื่นล่ะ มีอะไรบ้าง มาฟังกันเลย ข้อที่ 2 ช่วยชะล้างสารพิษ หัวไชเท้าอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่มีส่วนช่วยชำระล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ แถมยังเป็นผักที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ทางนี้ในตำรับยาจีนได้กล่าวถึงหัวไชเท้าว่ามีสรรพคุณในการกระจายสิ่งหมักหมมในร่างกายของเราอีกด้วย 3. บรรเทาอาการอักเสบ มีการค้นพบว่าน้ำคั้นจากหัวไชเท้าช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการเล่นกีฬาอีกด้วย 4. แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและท้องผูก อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไฟเบอร์มีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลในระบบการย่อยอาหาร ซึ่งหัวไชเท้าก็อุดมไปด้วยสารชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมาก จึงช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก และแก้ปัญหาอาหารย่อยไม่ดีด้วย เราจะเห็นเลยนะคะ หัวไชเท้าเป็นผักที่มันมีความหวานก็มาใช้ต้มแกงจืดและช่วยลดอาการต่างๆได้ดี หลังจากที่เรารับประทานหัวไชเท้าแล้ว เราจะรู้สึกว่าโอ้โหร่างกายของเราสดชื่น จากประโยชน์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์อื่นๆของหัวไชเท้ากันอีก ข้อที่ 5 ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะ น้ำถือเป็นส่วนประกอบหลักของหัวไชเท้า ดังนั้นการที่เรากินผักชนิดนี้ จึงช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีโดยที่เราไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ยังช่วยให้ปัสสาวะของเราใสและไม่ขุ่น แต่ก็ต้องอาศัยการดื่มน้ำในปริมาณมากๆไปพร้อมๆกันด้วย เพราะการที่เราดื่มน้ำก็ช่วยให้ปัสสาวะของเราเนี่ยใสมากขึ้น ถึงตอนนี้อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยว่าประโยชน์ประโยชน์และประโยชน์ของหัวไชเท้า ที่เป็นประโยชน์ที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง เราทานหัวไชเท้าไปแล้วหลายสิ่งเราคงยังไม่รู้ มาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 6 เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ในหัวไชเท้ายังมีสารอาหารอย่างวิตามินซี ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น 7. แก้อาการหวัด สำหรับใครที่เป็นหวัดแนะนำให้ทำต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆแล้วกินในช่วงที่มีอาการ เมนูนี้เองจะช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่น และทำให้เรารู้สึกคล่องคอมากขึ้น ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลย แกงจืดหัวไชเท้าหรือต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารอาหารอีกมากมาย ที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสามารถทำงานได้ดีขึ้น ข้อ 8 บำรุงปอด ในตำราจีนถือว่าหัวไชเท้าเป็นผักที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็นและมีรสเผ็ดร้อน ซึ่งเป็นหนึ่งในสรรพคุณที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของปอดของเราได้ และยังช่วยแก้อาการไอเรื้อรังและช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีด้วย ข้อ 9 อันนี้สำคัญมากแล้วสาวๆคงชอบคือบำรุงผิว อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหัวไชเท้ามีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมาก แล้วก็ยังมีวิตามิน B วิตามิน C สังกะสีและฟอสฟอรัส ซึ่งพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถือเป็นสารอาหารชั้นดีของเซลล์ผิว อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น และดูมีน้ำมีนวล จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมหัวไชเท้าจึงมีส่วนช่วยบำรุงผิวได้ดีจริง และที่สำคัญเราคงเคยเห็น ครีมหรือสิ่งต่างๆที่บำรุงผิวเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของหัวไชเท้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานสิ่งต่างๆและเป็นสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ร่างกายของเราผิวพรรณของเราสวยงามขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญอย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วอย่าลืมนะคะ นำสิ่งดีๆนี้ไปใช้ นำสิ่งดีๆนี้ไปทำและแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆ เดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 10 รักษาฝ้า หัวไชเท้า น้ำคั้นสดของหัวไชเท้ามีสารสกัดเมทานอลและเอทิลอะซิเตต ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส เป็นเอนไซม์ที่คอยทำหน้าที่สร้างเม็ดสี และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า ดังนั้นการใช้น้ำคั้นสดของหัวไชเท้า มาทาบริเวณใบหน้าที่เกิดฝ้า จึงช่วยรักษาฝ้าของเราได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามพี่ปลาเน้นและย้ำ เราจะต้องทดสอบ ดูว่ามีการแพ้ของแต่ละคนหรือไม่ เพราะผิวของบางคนก็เกิดอาการแพ้น้ำคั้นสดของหัวไชเท้าได้เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครมีอาการแพ้ในสิ่งต่างๆก็ต้องงดใช้ไป อย่างไรก็ตามอย่างที่พี่ปลาบอก คุณประโยชน์ของหัวไชเท้าที่เราได้มาฝากกันวันนี้มีมากมาย แน่นอนหัวไชเท้าไม่เพียงแต่ทำให้รสชาติอาหารอร่อย กลมกล่อมแต่ยังส่งผลดีต่อร่างกายมากมาย อย่าลืมทานหัวไชเท้ากัน แล้วจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่คิด ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เราจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ